แรงจูงใจในการทำงานดีๆที่มีมากกว่าเงิน เรื่องเล่าดลใจในวันนี้ จะพารู้จักกับหญิงตัวเล็กแต่หัวใจใหญ่จากประเทศญี่ปุ่น เธอมีชื่อว่านัตสึ ฮารุโกะ เป็นเพียงแค่พนักงานทำความสะอาด สนามบินโตเกียวฮาเนดะ อินเตอร์เนชั่นแนลแอร์พอร์ตจากประเทศญี่ปุ่น แต่สนามบินแห่งนี้นะครับล่าสุดเป็นสนามบินที่สะอาดที่สุดในโลก เธอมีที่มาที่ไปเป็นอย่างไร ไปทำความรู้จักกับเธอครับ สกายแท็กซึ่งเป็นสถาบันจัดอันดับสายการบินทั่วโลก ซึ่งได้รับการยอมรับในวงการธุรกิจสายการบิน ได้ประกาศผลออกมาแล้วนะครับว่าล่าสุดในปีนี้นะครับโตเกียวฮาเนดะอินเตอร์เนชั่นแนลแอร์พอร์ตเป็นสนามบินที่มีความสะอาดมากที่สุดในโลก ซึ่งผู้ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จนี้นะครับ เป็นเพียงผู้หญิงตัวเล็กๆนะครับ เธอมีชื่อว่านัตสึ ฮารุโกะ ในช่วงเด็กนะครับ เธอเกิดที่ประเทศจีนนะครับ เธอเป็นลูกครึ่งจีนญี่ปุ่น และตอนที่เธอเด็กๆอยู่นั้นนะครับ จะโดนเพื่อนๆจีนล้อว่าเป็นเด็กญี่ปุ่น ครั้นพอเธออายุ สิบเจ็ด ปีนะครับ ก็ได้อพยพย้ายมาอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่น และโดนเพื่อนๆญี่ปุ่นล้อว่าเป็นเด็กจีน ซึ่งนะครับ ตอนที่เธอย้ายมาอยู่ประเทศญี่ปุ่นใหม่ๆ เธอจะพูดภาษาญี่ปุ่นไม่ได้ การศึกษาก็ไม่ค่อยสูงนัก เธอจึงได้เลือกทำงานนั่นก็คือพนักงานทำความสะอาดสนามบิน โดยเจ้านายคนแรกของเธอชื่อคุณซูซูกินะครับ ได้รับแล้วก็เทรนเข้ามาเป็นพนักงานในการทำความสะอาด เธอทำงานอยู่ที่นั่นหลายปีครับ จนเธอมีความเชี่ยวชาญ เธอมีความรอบรู้ เธอมีความเจนจัดในเรื่องของการทำความสะอาด เธอรู้ทุกซอกทุกมุมนะครับ แล้วก็เธอนะครับมีน้ำยาในการทำความสะอาดมากกว่า แปดสิบ ชนิดรายการ แต่ละรายการแต่ละชนิดนั้นนะครับ ก็จะมีลักษณะที่ใช้งานแตกต่างกันไป ที่น่าสนใจนะครับก็คือว่าเธอมีทัศนคติที่ดีเยี่ยมนะครับในการทำงาน เธอเคยบอกไว้ว่ามากกว่าเงินหรือรายได้แล้วนะครับ เธอยังมองว่าเธอนะครับมาเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาประเทศญี่ปุ่น เธอเป็นฟันเฟืองหรือส่วนหนึ่งในการพัฒนาสายการบินของประเทศญี่ปุ่น เธอเป็นส่วนหนึ่งของคนญี่ปุ่นที่จะทำให้คนทั่วโลก ให้การยอมรับและทำให้สนามบินญี่ปุ่นแห่งนี้เป็นที่รู้จัก เธอนะครับเคยกล่าวไว้ว่า อาชีพ พนักงานทำความสะอาดนั้นนะครับในสังคมยังมองว่าต้อยต่ำนะครับแต่เธอก็ไม่ได้สนใจตรงนั้นนะครับเธอยัง มองว่ามันเป็นงานที่ท้าทายที่จะทำงานด้านนี้ให้ประสบความสำเร็จ และ ในการทำความสะอาดเธอบอกว่าการทำความสะอาดให้ดีที่สุดสะอาดที่สุดนะครับเธอยังเชื่อลึกในใจว่า คนที่จะมาใช้บริการสนามบินนั้นนะครับจะไม่กล้าทำความสกปรก และ ยังนะครับมองว่าคนที่ผ่านไปผ่านมานั้นนะครับเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องของเธอ และแล้วนะครับมีอยู่มาอยู่ปีหนึ่งนะครับเจ้านายซูซูกิของเธอนะครับได้เห็นแวว ก็เลยส่งเธอเข้าไปประกวด The World Cleanest Airport ซึ่งในปีแรกนั้นนะครับเธอปฏิบัติงานด้านทำความสะอาดดีเยี่ยม แต่นะครับผลที่ออกมาก็คือถ้าว่าเธอได้เพียงแค่รองแชมป์ เจ้านายของเธอได้บอกจุดบกพร่องของเธอครับว่าโอเคครับในเรื่องของการทำงาน คุณอาจจะทำงานดีนะนะครับแต่จุดบกพร่องของเธอก็คือว่า เธอไม่มีปฏิสัมพันธ์กับผู้คน ที่สัญจรผ่านไปมาที่เดินไปเดินมา เธอขาดตรงนี้นะครับและ ในปีต่อมานะครับเมื่อรู้จุดบอดแล้วนะครับในด้านของการทำงานในเรื่องของปฏิสัมพันธ์การยิ้มแย้มการทักทายการปราศัยกับผู้คน นะครับการรู้จังหวะเข้าจังหวะออกนะครับ คนจะพลุกพล่านช่วงไหนคนจะ ว่างช่วงไหน เธอบริหารจัดการได้อย่างดีเยี่ยม และความมุ่งมั่นตั้งใจของเธอก็ประสบความสำเร็จ เธอนะครับได้รับรางวัลเป็นผู้ชนะในปีต่อมา The World Cleanest Airport นะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้นะครับเธอมีพนักงานใน การดูแลและควบคุมอยู่ประมาณห้าร้อยคน เห็นไหมครับว่าแม้จะเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆนะครับเธอก็ประสบความสำเร็จ และมีชื่อเสียงสร้างความสำเร็จ ให้กับธุรกิจสายการบินรวมทั้งตำแหน่งพนักงานทำความสะอาดด้วยแล้วเราล่ะครับงานที่เราทำอยู่ทุกเมื่อเช้าวัน เรามีแรงจูงใจดีๆอื่นๆอีกไหมนอกจากเงินเดือนรายได้ เรามีความสุขในการทำงานหรือเปล่านะครับพยายามหาสิ่งนั้นให้เจอนะครับว่างานที่เราทำอยู่นั้นนะครับมันส่งผลต่อชุมชนต่อสังคมอย่างไร ต่อประเทศอย่างไร ซึ่งการทำงานมันก็จะไม่น่าเบื่อ ท่านผู้ทาสเคยกล่าวไว้ว่าความสุขจริงมีแท้แต่อยู่ในการทำงาน อย่าไปแยกการทำงานกับความสุขออกจากกันเพราะมันเป็นเรื่องเดียวกันทำงานได้ทำงานที่เรารักทุกวันเรามีความสุขทุกวันเราสำเร็จทุกวันนะครับ เหมือนกับเรื่องเล่าดลใจในวันนี้จาก นิสสึ ฮารูโกะหญิงตัวเล็กจากญี่ปุ่น ผู้ที่มีแรงจูงใจในการทำงานมากกว่ารายได้และก็เงิน เพราะ คนที่รู้จุดหมายปลายทางคือคนที่เดินทางมาได้ไกลที่สุดขอให้ทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพสำหรับวันนี้สวัสดีครับ